คำอวยพรตัวเองนักเทรดเดอร์มือทอง Affirmation Positive Self Talk ฟังและพูดตามคลิปนี้ซ้ำๆ ทุกเช้าและก่อนนอน จนครบ 21 วัน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์อย่างยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณสำหรับความสำเร็จในทุกการเทรด ฉันเทรดได้กำไรอย่างต่อเนื่องทุกวัน กราฟเคลื่อนไหวในทิศทางที่ฉันต้องการเสมอ ฉันเชื่อมั่นในการวิเคราะห์ของตัวเองทุกครั้ง ฉันคือเทรดเดอร์มือทองที่ทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอ ฉันมีความสำเร็จในทุกการตัดสินใจในการเทรด ฉันขอบคุณทุกโอกาสที่เข้ามาในตลาด ฉันเข้าใจกราฟและแนวโน้มได้อย่างชัดเจน ฉันขอบคุณกำไรที่มาพร้อมกับการเทรดทุกครั้ง ฉันมีความมั่นใจในการเทรดทุกครั้งที่เปิดออเดอร์ ฉันขอบคุณทุกเทคนิคที่ทำให้ฉันประสบความสำเร็จ ฉันเทรดด้วยความรู้และทักษะที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ฉันคือเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จและกำไรไม่สิ้นสุด ทุกการตัดสินใจของฉันทำให้ได้กำไรเสมอ กราฟเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่ฉันวิเคราะห์ไว้ ฉันขอบคุณทุกการเทรดที่สร้างกำไรให้กับฉัน ฉันเป็นนักเทรดเดอร์มืออาชีพที่ทำกำไรได้อย่างง่ายดาย ฉันขอบคุณความสำเร็จที่มาพร้อมกับการเทรดทุกครั้ง ฉันมีความมั่นใจในทุกการวิเคราะห์และกลยุทธ์ ฉันขอบคุณตลาดที่ให้โอกาสทำกำไรในทุกวัน ฉันเป็นผู้ชนะในทุกการเทรดที่ฉันทำ ฉันขอบคุณทุกครั้งที่กราฟเป็นไปตามที่ฉันวางแผน ฉันเทรดได้กำไรและสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ฉันมีความสุขในการทำกำไรจากตลาดในทุกวัน ทุกการเทรดของฉันประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ฉันขอบคุณทุกโอกาสที่นำฉันไปสู่ความมั่งคั่ง ฉันคือเทรดเดอร์ที่มีความมั่นคงและความสำเร็จ ฉันขอบคุณกำไรที่เกิดขึ้นทุกครั้งที่ฉันเทรด ฉันสามารถจับทิศทางของตลาดได้อย่างแม่นยำ ฉันขอบคุณสำหรับความมั่นใจในทุกครั้งที่ฉันเข้าเทรด ฉันคือผู้ชนะที่สามารถทำกำไรได้ในทุกตลาด ฉันขอบคุณทุกการเรียนรู้ที่ทำให้ฉันพัฒนาในการเทรด ฉันมั่นใจว่าฉันสามารถสร้างกำไรจากการเทรดได้เสมอ ฉันขอบคุณทุกกลยุทธ์ที่ทำให้ฉันได้รับกำไรอย่างต่อเนื่อง ฉันขอบคุณทุกกำไรที่ฉันสร้างขึ้นจากการเทรด ฉันเป็นเทรดเดอร์ที่มีความรู้และความสำเร็จสูงสุด ฉันขอบคุณทุกการเทรดที่ทำให้ฉันมั่งคั่งมากขึ้น ฉันสามารถอ่านแนวโน้มของตลาดได้อย่างถูกต้อง ฉันเทรดได้กำไรอย่างง่ายดายและมั่นคง ฉันขอบคุณทุกโอกาสที่ตลาดมอบให้ฉัน ฉันมีความสำเร็จในทุกการตัดสินใจที่ฉันทำในการเทรด กราฟทำงานตามแผนที่ฉันวางไว้ทุกครั้ง ฉันขอบคุณทุกการเทรดที่ทำให้ฉันมีความมั่งคั่ง ฉันเทรดด้วยความมั่นใจและทำกำไรทุกครั้ง ฉันขอบคุณทุกความสำเร็จที่ฉันได้รับจากการเทรด ฉันมีความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองในการทำกำไร ฉันคือเทรดเดอร์มืออาชีพที่ทำกำไรได้อย่างมั่นคง ฉันขอบคุณทุกครั้งที่กราฟเป็นไปตามที่ฉันต้องการ ฉันขอบคุณทุกโอกาสที่ตลาดให้ฉันในการทำกำไร ฉันขอบคุณกำไรที่เข้ามาในชีวิตของฉันทุกวัน ฉันมั่นใจว่าฉันจะประสบความสำเร็จในทุกการเทรด ฉันขอบคุณทุกแผนการที่ทำให้ฉันสร้างความมั่นคงทางการเงิน ฉันขอบคุณทุกความรู้และประสบการณ์ที่ทำให้ฉันเป็นเทรดเดอร์มือทอง ฉันคือผู้ชนะที่สร้างกำไรได้ในทุกตลาด ฉันขอบคุณทุกเทคนิคที่ทำให้ ฉันมีความสำเร็จและความมั่งคั่งในทุกการเทรด ฉันขอบคุณทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิตจากการเทรด ฉันขอบคุณทุกครั้งที่ฉันสร้างกำไรได้จากการตัดสินใจที่ถูกต้อง ฉันขอบคุณทุกครั้งที่ตลาดทำให้ฉันได้พบกับความสำเร็จ ฉันขอบคุณทุกการเรียนรู้ที่ทำให้ฉันก้าวหน้าทุกวัน ฉันมีพลังในการทำกำไรในทุกการเทรด ฉันขอบคุณทุกกลยุทธ์ที่ทำให้ฉันสามารถเทรดได้อย่างสำเร็จ ฉันขอบคุณทุกครั้งที่กราฟเคลื่อนไหวไปตามแผนของฉัน ฉันขอบคุณกำไรที่มาพร้อมกับการทำงานของฉันในตลาด ฉันมีความมั่นใจในทุกครั้งที่ฉันเปิดออเดอร์ ฉันขอบคุณทุกการตัดสินใจที่ทำให้ฉันได้รับผลลัพธ์ที่ดี ฉันคือผู้เชี่ยวชาญในการเทรดที่สามารถสร้างกำไรได้ทุกวัน ฉันขอบคุณทุกความสำเร็จที่เกิดจากการวิเคราะห์ที่แม่นยำ ฉันขอบคุณทุกสัญญาณที่ทำให้ฉันตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ ฉันขอบคุณทุกโอกาสที่เข้ามาในตลาดที่ทำให้ฉันเติบโต ฉันคือเทรดเดอร์ที่มีความแม่นยำในการวิเคราะห์ ฉันขอบคุณทุกแผนการที่ทำให้ฉันสร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณทุกการตัดสินใจที่ช่วยให้ฉันทำกำไรได้เสมอ ฉันขอบคุณกราฟที่เคลื่อนไหวตามที่ฉันวิเคราะห์ ฉันมีพลังในการทำกำไรจากทุกโอกาสที่ตลาดมอบให้ ฉันขอบคุณทุกการเคลื่อนไหวของตลาดที่ทำให้ฉันสร้างกำไร ฉันขอบคุณทุกการพัฒนาในตัวเองที่ทำให้ฉันเป็นนักเทรดเดอร์ที่ดีขึ้น ฉันขอบคุณกำไรที่ฉันได้รับจากความตั้งใจและความมุ่งมั่น ฉันขอบคุณทุกโอกาสที่เปิดให้ฉันประสบความสำเร็จ ฉันขอบคุณทุกครั้งที่กราฟเคลื่อนไหวในทิศทางที่ฉันต้องการ ฉันขอบคุณทุกครั้งที่ฉันสามารถทำกำไรจากการวิเคราะห์อย่างชาญฉลาด ฉันคือเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จและได้รับผลตอบแทนที่ดี ฉันขอบคุณทุกการทดสอบและการเรียนรู้ที่ทำให้ฉันเป็นนักเทรดเดอร์ที่เก่งขึ้น ฉันขอบคุณกำไรที่มาจากการใช้กลยุทธ์ที่ฉันวางไว้ ฉันขอบคุณทุกการเทรดที่ทำให้ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันขอบคุณทุกการเทรดที่ทำให้ฉันเรียนรู้และพัฒนา ฉันขอบคุณทุกการเรียนรู้ที่ทำให้ฉันเข้าใจตลาดมากขึ้น ฉันขอบคุณกำไรที่ฉันได้รับจากการตัดสินใจที่ถูกต้อง ฉันขอบคุณทุกครั้งที่ตลาดมอบโอกาสให้ฉัน ฉันขอบคุณทุกครั้งที่ฉันสามารถทำกำไรได้ตามเป้าหมาย ฉันขอบคุณทุกครั้งที่ฉันสามารถทำกำไรจากการวิเคราะห์ที่แม่นยำ ฉันขอบคุณทุกโอกาสในการเทรดที่นำพาฉันไปสู่ความสำเร็จ ฉันขอบคุณทุกครั้งที่ฉันสามารถวางแผนและปฏิบัติตามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันขอบคุณทุกครั้งที่กราฟไปในทิศทางที่ฉันต้องการ ฉันมีความมั่นใจในทุกการเทรดที่ฉันทำ ฉันขอบคุณทุกความสำเร็จที่ฉันสร้างขึ้นจากการเทรด ฉันเข้าใจกราฟและวิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำ กราฟเป็นไปตามที่ฉันกำหนดทุกครั้ง ฉันคือเทรดเดอร์มือทองที่ประสบความสำเร็จเสมอ ฉันขอบคุณทุกครั้งที่กราฟเคลื่อนไหวไปตามที่ฉันคาดการณ์ ฉันมั่นใจในการวิเคราะห์กราฟทุกครั้ง ฉันขอบคุณทุกโอกาสที่ตลาดมอบให้ฉัน กราฟทำตามที่ฉันวางแผนไว้เสมอ ฉันมีความมั่นใจในการตัดสินใจทุกครั้งในการเทรด ฉันคือผู้เชี่ยวชาญในการอ่านกราฟและทำกำไรได้เสมอ กราฟตอบสนองต่อการวิเคราะห์ของฉันอย่างสมบูรณ์แบบ ฉันขอบคุณทุกความสำเร็จที่มาจากการเข้าใจกราฟ กราฟเป็นไปตามที่ฉันต้องการในทุกสถานการณ์ ฉันเทรดด้วยความมั่นใจและทำกำไรได้ทุกครั้ง ฉันขอบคุณทุกโอกาสที่กราฟให้ฉันได้แสดงศักยภาพ ฉันรู้วิธีวิเคราะห์กราฟอย่างมีประสิทธิภาพ ฉันสามารถคาดการณ์ทิศทางของกราฟได้แม่นยำทุกครั้ง กราฟเคลื่อนไหวไปตามทิศทางที่ฉันวางแผนไว้เสมอ ฉันขอบคุณทุกครั้งที่ฉันทำกำไรจากการวิเคราะห์กราฟ ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญในการควบคุมกราฟและตลาด กราฟทำงานตามแผนของฉันทุกครั้ง ฉันมั่นใจว่ากราฟจะเป็นไปตามที่ฉันต้องการเสมอ ฉันขอบคุณทุกการเคลื่อนไหวของกราฟที่นำพากำไรมาให้ฉัน ฉันสามารถอ่านและวิเคราะห์กราฟได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันขอบคุณทุกโอกาสที่กราฟมอบให้ฉัน ฉันรู้สึกมั่นใจในการเทรดทุกครั้งเพราะฉันเข้าใจกราฟ กราฟเคลื่อนไหวในทิศทางที่ฉันคาดหวังทุกครั้ง ฉันขอบคุณทุกความสำเร็จที่มาจากการเทรดของฉัน ฉันสามารถทำกำไรจากกราฟได้เสมอ กราฟแสดงผลตามการวิเคราะห์ที่ฉันวางไว้ ฉันขอบคุณทุกครั้งที่กราฟทำตามการวิเคราะห์ของฉัน ฉันมั่นใจในทักษะการวิเคราะห์กราฟของฉัน ฉันเข้าใจทุกความเคลื่อนไหวของกราฟได้อย่างชัดเจน กราฟเป็นไปตามที่ฉันต้องการเสมอ ฉันขอบคุณทุกกำไรที่ฉันได้รับจากการเทรด ฉันมีความเชื่อมั่นว่าฉันสามารถควบคุมกราฟได้ กราฟตอบสนองต่อการวิเคราะห์ของฉันในทุกสถานการณ์ ฉันขอบคุณทุกการเคลื่อนไหวของกราฟที่สนับสนุนความสำเร็จของฉัน ฉันมั่นใจในความสามารถของฉันในการอ่านกราฟอย่างแม่นยำ กราฟเป็นไปตามแผนที่ฉันวางไว้เสมอ ฉันขอบคุณทุกความสำเร็จที่กราฟนำมาให้ฉัน ฉันสามารถคาดการณ์ทิศทางของกราฟได้เสมอ กราฟทำตามที่ฉันกำหนดไว้ทุกครั้ง ฉันขอบคุณทุกการตัดสินใจที่ถูกต้องในทุกการเทรด ฉันมั่นใจว่ากราฟจะเป็นไปตามแผนที่ฉันวางไว้ กราฟเคลื่อนไหวในทิศทางที่ฉันต้องการอย่างสม่ำเสมอ ฉันขอบคุณทุกครั้งที่กราฟทำให้ฉันทำกำไรได้ ฉันเข้าใจการเคลื่อนไหวของกราฟอย่างลึกซึ้ง ฉันขอบคุณทุกโอกาสที่กราฟมอบให้ฉันเพื่อความสำเร็จ ฉันรู้ว่ากราฟจะเป็นไปตามที่ฉันวางแผนเสมอ ฉันคือเทรดเดอร์ที่มีความเชี่ยวชาญในการวิเคราะห์กราฟ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง กดติดตามช่อง NK Good Life เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และกดไลค์กดแชร์ส่งต่อพลังบวกให้คนที่คุณรัก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ